สวัสดีครับ มองอย่างเซียนบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ เกมคู่ระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสพบกับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ ลงสนามเวลา สองนาฬิกา โดยฝรั่งเศสนะครับ ผลงานในช่วงที่ผ่านมาครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ เกม แล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมนะครับ ล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเนเธอร์แลนด์มา สอง ประตูต่อหนึ่งในรอบคัดเลือกของศึกยูโรนะครับโดยวันนั้นเนี่ยสองประตูที่ทำได้มาจากกองหน้าตัวเก่งอย่างคลียัน เอ็มบัปเป้ครับ ขณะที่สกอตแลนด์นะครับ ก็ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง นะครับ ความพ่ายแพ้ล่าสุดคือการบุกแพ้สเปนนะครับ ศูนย์ประตูต่อสอง ในรอบคัดเลือกของศึกยูโรนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยการคัดเลือกของสกอตแลนด์ในคราวนี้ก็ยังทำได้ดีนะครับ ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ซึ่งผลงานในการพบกันของคู่นี้นะครับ ถ้าย้อนไปดูสถิติในการเจอกันเนี่ย ถือว่าเป็นฝรั่งเศสที่ดีกว่านะครับ ครั้งสุดท้ายที่พบกันเมื่อปี สองพันสิบหก ครับ ฝรั่งเศสเอาชนะสกอตแลนด์ไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งวันนี้ความน่าจะเป็นนะครับ ก็ยังดูแข็งแกร่งกว่าสำหรับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ อาจจะมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นบ้างนะครับ แต่ว่าชื่อชั้นของขุมกำลังเนี่ยยังดูแข็งแกร่งนะครับ วันนี้ก็คิดว่าพวกกามาวินก้านะครับ เดมเบเล่ มีโอลิวิเยชีรู เบนจามินปาวา มากุสตูราม วันนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับ ส่วนทางสกอตแลนด์เองก็คงจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นพอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วไม่น่าต้านทานไหวนะครับ ฝรั่งเศสในบ้านแข็งแกร่งโอกาสชนะสูงมากนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะชนะมากกว่าหนึ่งประตูด้วยครับ สกอร์จะอยู่ที่ฝรั่งเศสชนะสกอตแลนด์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ